สวัสดีครับ วันนี้อยู่ Mitsubishi Pajero นะครับ เป็น Pajero ตัวแรกนะ ติดตั้งนะครับแร็คหลังคาจากค่าย แครี่บอย นะฮะ มาพร้อมชุดแบบนี้เลยนะครับ เป็นรุ่น ห้าห้าศูนย์ เอ็น นะครับ ตัวนี้ฮะ เป็นราวโค้งนะครับ มีคานรับน้ำหนักตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นสีดำนะครับ ขึ้นรูปสวยงามจากอลูมิเนียมนะฮะ อะไหล่ทุกมีทุกตัวนะฮะ อะไหล่ของเขาของค่าย แครี่บอย ถ้าในกรณีอะไรเสียหายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวแตกนะครับ ก็มีเปลี่ยนนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวนะ ปรับแสงกันสักนิดครับ มีคานสองตัวให้มาด้วยนะฮะ แบบนี้ฮะ โลโก้ แครี่บอย ฮะ เป็นราวโค้งนะฮะ เห็นไหมฮะ ลมจะลอดง่าย เพราะฉะนั้นจะไม่เกิดเสียงดังนะครับ เวลาวิ่งนะครับ หรือที่ว่าการผิวปากหรือหวีดหวิวนั่นเองนะครับ สวยๆแบบนี้ฮะ รับน้ำหนักได้ถึงประมาณ สามร้อย โลเลยนะฮะ ตัวนี้ ถ้าตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะฮะ คือยาวสุดแล้วนะครับ หนึ่งจุดหก เมตรฮะ สำหรับใครที่ใช้ Pajero อยู่นะฮะ หรือรถรุ่นอื่นๆ สนใจที่จะติดตั้งนะครับ ตัวถาดหลังคาแบบนี้นะฮะ สวยงามแบบนี้ฮะ ใช้งานได้ดีๆแบบนี้ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ รวมถึง YouTube Studio นะฮะ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับงานติดตั้งนะครับ ถาดหลังคาจากค่าย แครี่บอย ฮะ วางปรับมุมนิดนึงฮะ บางทีแสงมันย้อนฮะ อยากให้ทุกคนได้เห็นงานว่าติดตั้งออกมาแล้ว เป็นยังไงในทุกเหลี่ยมทุกมุมนะครับ พยายามจะให้เห็นมากที่สุดนะเนี่ยทางซ้ายทางขวานะครับ ลงตัวเลยนะฮะ สนใจก็สอบถามมันเข้ามาได้นะครับ เอาน้ำหนักได้จริงนะครับ เป็นงานอลูมิเนียมไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับ ตัวนี้ฮะ คานนี่สองตัวเลยนะครับ เป็นคานอลูมิเนียมสีดำเหมือนกันนะครับ เลือกได้นะครับ เป็นสีดำและสีเงินนะครับ ได้แต่ส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้จะเป็นสีดำเกือบหมดแล้วนะครับ สำหรับใครสนใจสอบถามได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ